ก่อนจะไปชมคลิปนั้นก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทําคลิปต่อไปด้วยนะครับเด็ตฟรีตัวนี้ก็เป็นเด็ตที่ผมอัปเดตตัวล่าสุดมาให้เพื่อนๆเลยนะครับแล้วก็ผมก็จะขึ้นให้ดูด้วยนะครับว่าเด็ตฟรีแต่ละตัวน่ะมันมีดีอะไรยังไงบ้างน,นะครับทดสอบความเร็วความแรงอินเทอร์เน็ตก็อยู่ที่ประมาณนี้นะครับ โอเคครับผมเค่นนี้นะครับผมก็จะมาสอนเพื่อนๆทุกทุกคนเนี่ยเล่นเน็ตฟรีเร็วแรงทะลุูน่านลักกันเหมือนเดิมเลยนะครับผมไม่ต้องโหลดแอปหรืออะไรทั้งเ้นเลยนะครับแค่กดทําตามผมคลิปนี้คลิปเดียวนะครับเน็ตฟรีแต่ละตัวที่ผมเอามาสอนเพื่อนๆในคลิปนี้นะครับผมก็ได้ทดลองใช้มาหมดแล้วนะครับแล้วก็ผมก็จะขึ้นให้ดูด้วยนะครับว่าเน็ตฟรีแต่ละตัวเนะี่ยมันมีดีอะไรยังไงบ้างน,นะครับความเร็วความแรงเท่าไหร่หรือว่าให้มาเท่าไหร่นะครับผมโอเคครับถ้าพร้อมแล้วเราไปรับเน็ตฟรีพร้้้้้้้้้ออออออมมมมมๆๆๆๆกกกกกััััััััันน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 นเเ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 ลลลลยยยยยคคคคครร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 บบบบบบผผ่่่่่่่าาาาาางงงแะะะะถพพพพืืืจจใใใช็ตตตฟีีีีหหหขททททดดดด์์โศไไ ซึ่งจะมีทั้งหมดอยู่3รหัสนะครับผมซึ่ง3รหัสเนี่ยยังสามารถใช้งานได้ในปัจจุบันนี้นะครับไม่จำเป็นต้องโหลดแอปหรืออะไรทั้งสิ้นเลยนะครับแค่กดรหัสตามนี้นะครับเพื่อนๆก็จะสามารถเล่นเน็ตฟรีกันไปได้เลยนะครับผมโอเคครับสำหรับรหัสตัวแรกนะครับให้เพื่อนๆกดตามนี้ได้เลยครับผมกดดอกจัน935นะครับแล้วก็ดอกจัน37ซีเรียมครับผมหลังจากกดเสร็จนะครับเพื่อนๆกดโทรออกได้เลยครับผมหลังจากที่เพื่อนๆกดโทรออกเรียบร้อยนะครับก็รอสักแป๊บหนึ่งนะครับมันก็จะขึ้นข้อความมาแบบนี้ครับนี่นนนนนนนะะะคครรรััับบมมมมมกกกก็็็็็จจจขึ้้าาววว่่แพเเเเเตตสปีด10ิผือใช ผมเนี่ยมันก็จะเหลือเท่านั้นเท่านี้นะครับแล้วก็บวก Wi-Fi ฟรี30วันนะผมซึ่ง WiFi ฟรีตรงนี้เนี่ยเมื่อเพื่อนๆอยู่ที่เซเว่นหรือที่สาธารณะต่างๆนะครับมันก็จะเชื่อม Wi-Fi นี้ให้อัตโนมัติผ่านเบอร์ผ่านซิมของเราได้เลยนะผมนี่นะครับก็จะสามารถได้เน็ตตัวนี้เลยนะครับเน็ตเร็วเต็มสปีดนะครับ10กิกเลยนะครับผมสำหรับเน็ตตัวนี้เนาะก็หลังจากที่เราใช้เน็ตตัวแรกหมดแล้วนะครับเพื่อนๆก็กดรหัสที่2ต่อได้เลยนะก็ให้เพื่อนๆกดเข้ามาตรงที่เบอร์โทรศัพท์เหมือนเดิมครับแล้วกกกก็็ดดม้เลลยอออแวหี่โทก กได้เลยครับก็เน็ตตัวนี้ก็ให้มาเยอะเหมือนกันนะผมเดี๋ยวเราไปดูนะครับรอสักแป๊บหนึ่งนะผมมันก็จะมีข้อความเด้งเข้ามาแบบนี้ครับอันนี้ก็จะเป็นเน็ตดอกจันเก้าศูนยนดอกจันเจ็ดหที่ผมได้สอนไปนะครับมันก็จะเป็นเน็ตที่เราเนี่ยได้รับซดเชยจากทูนะผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องสัญญาณหรือเรื่องอะไรโน่นนี่นั่นนะครับที่ทูเขาชดเชยเรามานะก็คือเขามอบเน็ตให้เรา1 0บกิกนะครับแล้วก็สามารถโทรในเครือข่ายได้100นาทีนะผมซึ่งเน็ตตัวนี้สามารถใช้งานได้ยี่บสชั่วโมงเลยนะครับซึ่งเป็นอะไรที่ค่อนข้างคุ้มมากๆเหมือนกันนะผมสําหรับเน็ตตัวนี้เนาะย้ำนะครับว่าเน็ตฟรีที่ผมสอนไปในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆไม่จําเป็นต้องเสีย เงินหรือไม่จำเป็นต้องโหลดแอปอะไรทั้งสิ้นนะครับไม่เสียตังค์สัก,กบาทนะครับสามารถเล่นเนด็ตฟรีตามที่ผมสอนไปได้เลยนะ okay, ครับผมโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูเน็ตตัวที่3กันเลยนะครับผมว่าเน็ตตัวที่3มเนี่ยมันจะเร็วจะแรงแค่ไหนนะครับก็สำหรับเน็ตฟรีตัวที่3นะครับให้เพือพ่อนๆกดมาตรงที่เบอร์โทรศัพท์เหมือนเดิมได้เลยนะครับผมแล้วก็กดตามผมได้เลยครับก็ดอกจัน878ครับผมแล้วก็ดอกจัน2ดอกจันหนึ่งลีเียมแล้วก็กดโทรออกได้เลยครับแล้วก็รอสักแป๊บหนึ่งนะครับผมมันก็จะมีข้อความเข้ามาให เน็ตอะไรยังไงบ้างน,นะครับครับผมก็สําหรับเน็ตตัวนี้นะครับก็จะเป็นเน็ต320เมกะไบต์นะครับผมซึ่งสามารถใช้งานได้ทั้งหมด24ชั่วโมงเลยนะครับแล้วก็เพื่อนๆเนี่ยสามารถกดรับได้ทั้งหมด10สิทธิ์กันไปเลยนะสามารถกดรับได้เรื่อยๆเลยนะครับจนกว่ามันจะหมดเนาะก็ถือว่าเป็นเน็ตที่ค่อนข้างคุ้มค่ามากๆเลยนะครับผมแค่กดรหัสตามนี้นะครับก็จะสามารถเล่นเน็ตพวกงนี้ได้เลยนะครับหลายๆคนก็อาจจะยังไม่รู้หรือว่าพลาดตรงส่วนนี้ไปนะผมอย่าลืมกดรับสิทธิ์ของตัวเองด้วยนะครับ ทดสอบให้ดูนะครับว่าเน็ตตัวนี้มันจะสามารถใช้ได้ดีหรือเร็วแรงแค่ไหนนะผมผมจะทดสอบผ่านเว็บฟาสตอินเทอร์เน็ตนะครับซึ่งทดสอบความเร็วความแรงอินเทอร์เน็ตก็อยู่ที่ประมาณนี้นะความเร็วก็สวิงไปสวิงมาเรื่อยๆครับแล้วแต่ว่าเราจะอยู่ตรงใกล้สัญญาณหรือไม่หรืออยู่ตรงจุดไหนของจังหวัดนะซึ่งสามารถใช้งานได้ทุกจังหวัดทุกพื้นที่เลยนะครับใช้กดร,รหัสตามนี้เนาะความเร็วความแรงก็อยู่ที่ประมาณ3 0มร้อถึงสี่้ยเมกนาะประมาณนี้ครับผมโอเคครับสุดท้ายนี้ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆเนาะถ้าเพื่อนๆ คลหน้าสำหรับคลินี้ก็ต้องขอ,อกราวคำว่าสว,สวัสดีครับผมแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ